หลาดชุมทางทุ่งสงนะคะก็เป็นหลาดสินค้าวัฒนธรรมนำร่องที่เราทำกันมาเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะทดลองทำอยู่ประมาณ 6 พื้นที่ 6 จังหวัดนะคะแล้วก็พบว่าการที่ตลาดอย่างเงี้ยจะขับเคลื่อนไปได้เนี่ยต้องมี 2 องค์ประกอบหลักนะก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐท้องถิ่นและประชาคมที่เข้มแข็งเราพบว่าถ้าชุมชนเข้มแข็งแต่ภาค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนั้นก็ไปช้าเขาก็อยู่ได้แต่ว่ามันไม่เติบโตหรือขยายหรือมั่นคงแบบเหมือนกับ หลาดชุมทางทุ่งสงนะซึ่งเราก็เลยจากหลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยทำให้เราได้โมเดลในการขับเคลื่อนพื้นที่ทางวัฒนธรรมเดิมตรงนี้เป็นถนนที่ทิ้งในวันเสาร์อาทิตย์เป็นที่เอาขยะมาทิ้งรถมาจอดทิ้งเพราะว่าเงียบ วันเสาร์ที่ไม่มีอะไรพอเรามาคุยกับท่านนายก เทศบาลเมืองทุ่งสงนะคะแต่นั้นคือท่านทรงชัยนะคะวชิรดำรงเนี่ยท่านก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์มันมีพื้นที่หนึ่งมันที่ทิ้งขยะเราก็บอกงั้นตกลงทำกันตรงนี้แล้วก็จัดทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่ 3 โมงถึง 3 ทุ่ม นะแล้วก็ทดลองลองผิดลองถูกกันมานะจนกระทั่งได้หลาดชุมทางในวันนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือความร่วมมือของภาคประชาสังคมนะองค์กรปกครองก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วย เราเลยได้โมเดลในการขับเคลื่อนทุนวัฒนธรรมในพื้นที่ว่ากลไกหลักเนี่ยต้องมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาสังคมส่วนกลไกรองก็ได้แก่เช่นพัฒนาชุมชนพาณิชย์อะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เป็นหน่วยงานอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่สถาบันการศึกษาอะไรต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้เราถือว่าเป็นกลไกรองหลักสำคัญคือต้องสองกลไกนี้ให้ได้ก่อนนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้หลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยขับเคลื่อนมาได้แล้วก็เป็นโมเดลต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆค่ะ จากพื้นที่แค่นี้250 เมตรเนี่ย ก็ขยายเป็นย่าน ออกมาเป็นย่านหลาดชุมทางทุ่งสงก็แบบเขาก็ตอนนั้นเขา อะไรล่ะ มองไว้ค่อนข้างใหญ่นะคะเป็นภาพมีดอิโต้เลยมีรวมพื้นที่รถไฟรวมอะไรมากมายแล้วตอนหลังก็เลยแบ่งซอยเป็นย่านเล็กๆก็มีเนี่ยย่านหลาดชุมทางทุ่งสง แล้วก็มีย่านหลาดยิบอินซอยแล้วก็มีย่านรถไฟนะฮะแล้วก็ย่าน บ้านพักรถไฟอย่างเงี้ยก็กลายเป็นย่านก็มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ด้วยย่านต่างๆพวกนี้มากขึ้นจากย่านก็พัฒนามาเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมที่ยั่งยืนการที่เมืองมันจะยั่งยืนได้เนี่ยมันต้องมาจากข้างล่างใช่ไหมคะก็คือภาคประชาสังคมเนี่ยเป็นคนคิดเป็นคนช่วยกันทำแล้วทุกอย่างเป็นของภาคประชาสังคมอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเมืองที่ยั่งยืนนะคะพอเป็นเมืองที่ยั่งยืนได้ ชาติก็จะยั่งยืนเอง